โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีต่อการศึกษา โดยมีชื่อเมื่อแรกตั้งว่า โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ต่อมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์ นับเป็นเกียรติอย่างสูง และสร้างความปลาบปลื้มแก่บุคลากรอย่างหาที่สุดมิได้ กว่าสองทศวรรษ สถาบันแห่งนี้มุ่งมั่นสร้างคนดีสู่สังคม โดยส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ ได้มาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุน อัจฉริยภาพของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากล วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเป็นองค์กรแห่งความสุข มุ่งสืบสานงานพระราชดำริ สู่ความเป็นเลิศ เพื่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ของผู้เรียน มารยาทดี มีวินัย คุณธรรมอัตลักษณ์ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา คติพจน์ของโรงเรียน นิมิตตัง สาธุรูปนัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี โรงเรียนมุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ มีความประพฤติดี มีคุณลักษณะของความเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ตามแนวทางสร้างคนดี รักเทิดทูนในสถาบัน มีความกตัญญู มีบุคลิกภาพที่ดี มีระเบียบวินัย และรู้จักให้เกียรติผู้อื่น เพื่อสามารถเป็นผู้นำ สามารถพึ่งพาตนเองและเอื้ออาทรผู้อื่น มีปณิธานที่จะสืบสานพระราโชวาทในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ว่า คนดีของฉันหรือจะต้องเป็นคนไม่พูดปด ไม่สอพลอ ไม่อิจฉาริษยา ไม่คดโกง และไม่มีความทะเยอทะยานอย่างบ้าๆ แต่จะพยายามทำหน้าที่ของตนเองให้ดี ในขอบเขตของศีลธรรม เพื่อให้นักเรียนนำไปพัฒนาตนเอง สังคม และประเทศชาติ ปัจจุบันบริหารงานโดย นายมนตรีพรผล ผู้อำนวยการโรงเรียนเชี่ยวชาญ และรองผู้อำนวยการ นายพงษ์ไพศาล วิริยานุกูลวงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นางรัตนาพร ตันรัตนส่องแสง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และนางพรทิพย์ ประทีปณถลาง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ แผนงานและงานประกันคุณภาพ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน แบ่งเป็น เจ็ดสิบสี่ ห้องเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ในอีก สี่ ปีข้างหน้า โรงเรียนพร้อมเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้งในท้องถิ่น และระดับภูมิภาค เปลี่ยนการศึกษาให้ทันโลก ปรับ mindset ครูให้ทันสมัย พัฒนาการใช้ดิจิทัล และ เอ ไอ เพื่อการเรียนรู้โลกทั้งใบ สร้างเด็กไทยให้พร้อมรุกทุกการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนมีความพร้อมจัดการศึกษา มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ตามอัธยาศัย โรงเรียนจึงมีแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทุกรูปแบบ อาทิ ห้องเรียนประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีศรีนครินทร์ อยู่บริเวณอาคารชิโนศรีนครินทร์ หรืออาคารราชพฤกษ์ ซึ่งเป็นอาคารสำนักงาน และเป็นอาคารสนับสนุนการศึกษา อาคารเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรืออาคารม่วงเทพรัตน์ เป็นอาคารเรียนส่งเสริม ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ห้องสมุดสามภาษา ใช้ระบบการยืม การคืนหนังสือออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน และมีสื่อดิจิตอลรองรับ การสืบค้นให้กับนักเรียนทุกรูปแบบ ห้องเรียนรู้นวัตกรรม สร้างสรรค์นักประดิษฐ์ดิจิตอล มีอุปกรณ์ที่รองรับผู้ใช้บริการ เหมาะกับการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรม โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้าน coding ผ่านพื้นที่พัฒนานักประดิษฐ์ดิจิตอล อาคารพุทธรักษา เป็นอาคารส่งเสริมความสามารถด้านภาษาต่างประเทศ และห้องเรียนพิเศษ โครงการ อี พี และ เอ็ม อี พี อาคารลัดดาวัน เป็นอาคารส่งเสริมความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ สื่อนวัตกรรม สารสนเทศ และดิจิทัล อาคารลีลาวดี เป็นอาคารส่งเสริมความสามารถด้านภาษาจีน และห้องเรียนพิเศษโครงการ เอ็ม อี ซี พี อาคารกัลปพฤกษ์ และอาคารสร้อยฟ้า เป็นอาคารส่งเสริมความสามารถของนักเรียน ห้องเรียนทั่วไป อาคารช้องนาง เป็นอาคารส่งเสริมความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ อาคารชบาชมพู เป็นอาคารส่งเสริมความสามารถด้านดนตรี และชมรมโยธวาทิต อาคารราชาวดี อาคารศรีตรัง อาคารสังกรณี และอาคารสุพรรณิกา จัดเป็นศูนย์การเรียนรู้งานอาชีพ ศิลปะงานช่าง งานผ้าและงานดอกไม้ อาคารประดู่แดง เป็นอาคารที่รองรับการดำเนินการกิจกรรมของโรงเรียน และส่งเสริมความสามารถของนักเรียน อาคารกาสลอง เป็นอาคารหอพักนักเรียนหญิง และอาคารแคทลียา เป็นอาคารหอพักนักเรียนชาย อาคารชวนชม เป็นอาคารควบคุมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อาคารกันนิกา เป็นอาคารเรือนพยาบาล ดูแลรักษาสุขภาพของนักเรียน หลักสูตรของโรงเรียนจัดขึ้นตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับบริบทแวดล้อมของเมืองท่องเที่ยวระดับโลก และนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สร้างคนเก่งให้มีคุณค่า เน้นผู้เรียนมีศักยภาพในการแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวล้ำทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเน้นผู้เรียนให้มีความสมดุลทั้งด้านความรู้ ความคิด และความรับผิดชอบต่อสังคม โดยมีหลักสูตรการเรียนที่ท้าทายความสามารถของผู้เรียน ตามศักยภาพ ดังนี้ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ สสวท และ สพท ที่ใช้หลักสูตรการเรียนการสอนพิเศษ โดยการส่งเสริมกิจกรรมทางวิชาการพิเศษ เช่น การเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ ศึกษาดูงาน ทัศนศึกษา ตลอดจนสนับสนุนให้ผู้เรียนนำเสนอผลงานทางวิชาการ ในระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค สู่ระดับประเทศ หลักสูตรส่งเสริมความสามารถทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เน้นความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หลักสูตรโครงการ English Program นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น Mini English Program นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เน้นความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษ โดยการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับครูผู้สอนชาวต่างชาติ และการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับโรงเรียนในต่างประเทศ หลักสูตรโครงการภาษาจีน เน้นความเป็นเลิศด้านภาษาจีน โดยการเรียนรู้ภาษาจีนควบคู่กับภาษาอังกฤษ หลักสูตรโครงการภาษาฝรั่งเศส เน้นความเป็นเลิศด้านภาษาฝรั่งเศส โดยการเรียนรู้ภาษาฝรั่งเศสควบคู่กับภาษาอังกฤษ หลักสูตรโครงการภาษาญี่ปุ่น เน้นความเป็นเลิศด้านภาษาญี่ปุ่น โดยการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นควบคู่กับภาษาอังกฤษ หลักสูตรส่งเสริมพัฒนาอาชีพ ด้านดนตรี ด้านนาฏศิลป์ ด้านศิลปะ และด้านการงานอาชีพ หลักสูตร Money Tree เป็นหลักสูตรการเงินสำหรับเด็กระดับสากล เน้นการออม การใช้จ่าย และการลงทุน ให้มีความรู้ มีอาชีพ และมีทักษะทางการเงิน โครงการเสริมหลักสูตร เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด อาทิ โครงงานคุณธรรม โครงการสวนพฤกษศาสตร์ โครงการสิ่งแวดล้อม โครงการ To be Number One โครงการโคกหนองเล และโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ในก้าวต่อไป โรงเรียนจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนา เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการจัดการศึกษา ให้มีความทันสมัย เทียบเคียงมาตรฐานสากล สร้างวัฒนธรรมองค์กรให้มุ่งมั่นผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ของผู้เรียน สร้างเครือข่ายความร่วมมือ และส่งเสริมให้ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เพราะคุณภาพการศึกษาถือเป็นภารกิจสำคัญ ที่โรงเรียนต้องบริการแก่ชุมชน ในการพัฒนาและหล่อหลอมเยาวชน ให้เป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม และจะมุ่งมั่นที่จะผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพทางวิชาการ มีคุณธรรม สู่ชุมชน สังคม และพร้อมที่จะผลิตบุคลากร เพื่อการตอบสนองความต้องการของชุมชน อีกทั้งพร้อมรองรับเมืองการท่องเที่ยวของโลก ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม